สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิตตี้จัง Channel อีก เช่นเคยเป็นประจำนะคะ กับด้านความเชื่อและสิ่งลี้ลับต่างๆ ทางสายมูเตลูค่ะ ก่อนอื่นที่คิตตี้จัง Channel ได้ทำทุกคลิปนั้นก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่า ถือเป็นความเชื่อ เฉพาะบุคคลค่ะ ถ้าหากใครไม่เชื่อก็สามารถเลื่อนและปล่อยผ่านได้เลยนะคะ แต่ลองทำดูก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ วันนี้คิตตี้จัง Channel มีเทคนิคและเคล็ดลับดีๆนะคะ ก่อนจะออกพรรษาแล้วนะคะ สำหรับ การเรียกความโชคดี สิ่งที่ดีๆเข้าสู่ภายในบ้านของเรานะนะคะว่าทำอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ ให้เราหา ผ้าสะอาดสะอาดผืนเล็กๆขนาดนี้ก็ได้นะคะ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ พอเหมาะกับมือนะคะ มาเช็ดมาปัด กวาดเช็ดถูทำความสะอาดหิ้งนะคะ เพื่อเปิดรับสิ่งที่ดีๆนะคะ อย่านำไม้ปัดขนไก่ไปปัดฝุ่นนะคะ ให้นำไม้ปัดชนิดใดก็ได้ แต่ไม่แนะนำให้เป็นไม้ปัดขนไก่นะคะ มีหลายชนิดหลายอย่างนะคะ ไม้ปัดฝุ่น ให้เราปัดฝุ่นที่หิ้งทำความสะอาดเช็ดถูเบาๆ เพื่อเปิดรับความโชคดี เปิดรับสิ่งที่ดีๆเข้าสู่ภายในบ้านของเรานะคะ เวลาเราปัดกวาดเช็ดถู ก็ให้เราอธิษฐานตั้งจิตอธิษฐาน บอกกล่าว สิ่งที่ร้ายๆให้คลายหายไป สิ่งที่ดีๆให้ไหลเข้ามา ความโชคดีทั้งหมดทั้งมวลนี้หมายถึงการเงินการงาน ความโชคดีในทุกๆอย่าง ในทุกๆเรื่องนะคะ ให้เราทำเช็ดถูทำความสะอาดนะคะ ให้ลองทำดูนะคะสำหรับใครที่บูชาพระพุทธรูป หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพต่างๆ แบบนี้เลยนะคะ แบบคิตตี้จัง Channel เลยนะคะ ให้เราหาผ้าสะอาดสะอาดผืนกระทัดรัดพอเหมาะนะคะ มาเช็ดถูทำความสะอาด ก่อนที่จะออกพรรษาเพื่อเปิดรับสิ่งที่ดีๆไหลเข้ามาสู่ภายในชีวิตครอบครัวของเรานะคะ ลองทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิตตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทานและเป็นประโยชน์ต่อไปให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ช่องคิตตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ